ผู้ชายคนนี้ฮะที่เพิ่งชนะคดี หมิ่นประมาทมาหมาดๆเลยครับกับ Johnny Depp ตอนนี้นะฮะทาง DISNEY มีการเสนอเงินจำนวน สามร้อยหนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้ Johnny Depp เนี่ยกลับมารับบทเป็นกัปตัน Jack Sparrow อีกครั้งหนึ่งครับ Film Force SHOT NEWS ก่อนหน้านี้เนี่ยใครจำได้มีรายงานว่า Johnny Depp เนี่ยได้ปฏิเสธการรับบทเป็นกัปตัน Jack Sparrow ไปแล้วนะฮะเพราะว่าในเรื่องของคดีด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าแกเบื่อกับการรับบทเป็นกัปตัน Jack Sparrow แล้วด้วยแล้วก็บอกไปว่าต่อให้คุณเอาเงินสามร้อยล้านมาวางไว้ตรงหน้าผมผมก็ไม่กลับไปเล่นกัปตัน Jack Sparrow อีกแล้วตอนนี้ทาง DISNEY นะฮะมีรายงานว่าทาง DISNEY เนี่ยพร้อมที่จะเสนอเงินจำนวนสามร้อยหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐนะครับเพื่อที่จะโน้มน้าวให้ Johnny Depp กลับมารับบทเป็นกัปตัน Jack Sparrow อีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ ตัวของ Johnny Depp เนี่ยได้มีการบอกปัดบทนี้ออกไปแล้วก็คดียังไม่ตัดสิน DISNEY มีการตัด Johnny Depp ออกไปด้วยโอ้โหแล้วพอมีการตัด Johnny Depp ออกไปตอนนั้นนะผมจำได้เลยตอนผมทำข่าวนั้นนะว่าจะไม่มีกัปตัน Jack Sparrow อีกแล้วอ่ะผมจำได้เลยว่าคนมาคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับว่าไม่มีแจ็ค ไม่มี Jack Sparrow มันก็ไม่ใช่ Pirates of the Caribbean ไม่มี Johnny Depp มันก็ไม่ใช่ Pirates of the Caribbean เขาจะไม่ดูจะไม่ดูจะไม่ดู อย่างนี้มาเยอะมากครับซึ่งตอนนี้นะฮะ DISNEY ก็ได้มีการตามง้อตามมาง้อ Johnny Depp เหมือนเดิมอย่างที่รู้กันอำนาจเงินของ DISNEY มีเยอะแต่ถ้าถามว่ามีสิทธิ์ไหม Never say never อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่า Johnny Depp ก็เป็นหนึ่งในนักแสดงแม่เหล็กทำหนังมาที่เป็นหนัง Family เนี่ย คือคนดูเยอะแล้ว character มันชัดเจน แต่ข่าวนี้ก็เป็นแค่ข่าวลือนะครับยังไม่มีแหล่งอ้างอิงอะไรมานะฮะไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่าก็ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้ากลับมาเนี่ยเขาก็มีการวางตัวมาโกล็อบบี้ไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่จะมาอยู่ใน Pirates of the Caribbean เป็นเหมือนญาติของกัปตัน Jack Sparrow หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ Pirates of the Caribbean ภาคที่หกจะออกมาเป็นอย่างไรอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าผมว่าก็เป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับว่าเขาจะทำออกมาเป็นทรงไหนวะ ถ้าออกมาเป็นภาคที่หกเขาจะทำมาเป็นทรงไหนอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่รู้จริงๆแต่ว่าถ้าสมมุติ Johnny Depp กลับมาจริงๆคุณจะยังอยากดู Pirates of the Caribbean อยู่หรือเปล่า คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel